นี่เธอเย็นแล้วจะออกไปเที่ยวไหนเนี่ยฮะ
เอ่อเอ่อที่ที่รักก็ก็วันนี้ทั้งวันเรายังไม่ได้กินข้าวกันเลยนะผมขออนุญาตออกไปหาอะไรกินได้ไหมอะ
ฮะทำไมถึงต้องออกไปหาอาหารกินด้วยล่ะทำไมไม่ซื้อเอามากินที่บ้านล่ะฮะ
ก็ถ้าเกิดซื้อกลับมากินที่บ้านอาหารมันจะอ่าไม่ร้อนนะจ๊ะที่รัก
งั้นเอาอย่างนี้แล้วกันงั้นเธอเนี่ยไปซื้ออาหารเย็นกลับมาแล้วกันนะเดี๋ยวฉันจะรอที่บ้านได้ไหมฮะ
ดีดีเลยจ้ะที่รักไม่ไม่ไปอ้อไม่ใช่ไม่ใช่
เอ๊ะ อะไรนะ
เออเอาเปล่าเปล่าจ้ะเปล่าจ้ะก็ที่รักไม่ไปก็ดีแล้วจ้ะเดี๋ยวรีบซื้อรีบกลับเลยจ้ะที่รัก
เฮ้ยยายจับได้นะว่าเธอแอบหนีเที่ยวอ่ะไม่งั้นน่ะฉันเอาเธอตายแน่เฮ้ยบอกไว้ก่อนนะ
โอเคจ้ะงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตไปหากับข้าวให้คุณกินก่อนนะจ๊ะที่รัก
รีบกลับมาแล้วกันล่ะชิ
เออเธอจะวีนทำไมนะ
One eternity later.
ลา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 ได้เที่ยวสักทีเออ
เฮ้ยเดี๋ยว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 
เออเออครับว่าไงครับ
เฮ้ย เออคุณครับวันนี้ เออแก๊งพันธมิตร Cameraman Speakerman แล้วก็ TV Man เขาเหมาร้านนี้หมดแล้วนะครับแต่คุณไม่ใช่พันธมิตรของเราคุณไม่สามารถเข้าได้นะครับ
เออผมเป็นพันธมิตรครับผมเป็นพันธมิตรแน่
เออ เออไม่ใช่ครับหน้าตาคุณไม่เหมือนพันธมิตรเลยฮะหน้าตาคุณเหมือนมิจฉาชีพมากกว่าฮะ
ๆเออผมถือตังมามันต้องเข้าได้เพราะว่าตังคือพันธมิตรแน่ๆเลยครับใช่ไหม
เออมีตังก็เข้าไม่ได้ฮะตอนนี้อ่าพันธมิตรของเราได้อยู่ข้างในหมดแล้วครับผมถ้าคุณอยากเข้าแบงค์ไหนคุณต้องเป็นพันธมิตรของเราก่อนครับแต่ว่าเราไม่รับพวกแปลกประหลาดฮะ
เออ อ๋ออย่าอย่าอย่างเช่นอะไรเหรอครับผมถึงจะเป็นพันธมิตรได้เนี่ยครับ
คุณต้องเป็น คุณต้องเป็น TV Man เป็น Speaker Man หรือไม่เป็น Cameraman แหละครับแต่ว่าคุณไม่ใช่นี่ครับ
เออ แล้วแล้วในพันธมิตรมีทีวีลองเล็กหรือยังครับ
อ๋อยังครับยัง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 ไม่มี
ถ้ายังไม่มีนั่นก็เออคุณครับอะไรอยู่ตรงประตูอะครับ
อ่า อะอะไรอะครับ
ผีเหี้ยนี่แหละ ฮึบยึบปึ๊บปึ๊บเออเออเออโอ้โหโอ้โหเป็นไงจ๊ะหล่อจริงๆเลยอย่างนี้เราก็เป็นพันธมิตรทีวีลองเล็กตัวแรกก็สินะ ลือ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 เข้าไปเที่ยวดีกว่า <laughs> ยึบยืดดืดดืดเฮ้ยโอ้โห ว่าไงจ๊ะน้องสาวทั้งคู่
นี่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 
จ๊ะว่าไง
ทำไมเธอหล่ออย่างนี้เนี่ยฉันเนี่ยรักเธอที่สุดเลยอ้า
อ๋อโอ้โหโอ้โหเหล่าทีวีพันธมิตรนี่มันดีอย่างนี้นี่เอง
ว อย่ามาจีบแขกของฉันนะเธออย่าเลยเด็ดขาดเลยนะ อะไรยะฉันน่ะมาก่อนเธออีกเธอมา
ฮะ โอ้ my god
ที่หลังมาเป็นแขกของฉันจะหากชิ
โอ้โหนี่ครับเอาเอาเอาทิปไปเอาทิปไปโอ้โหมีแต่คนต้องการตัวเราเราหล่อขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่แล้วคุณหล่อมากเลย
เออได้เลยครับเออ
นี่นี่ฉันขอติ๊บก่อนฉันขอติ๊บก่อน
นี่พวกหล่อนทำอะไรกันเนี่ยนี่มันแขกของฉันนะ
นี่นี่ฉันขอติ๊บก่อนฉันขอติ๊บ
ฮะ
นี่พวก
ก่อน
โอ้สามคน
หล่อนอะไรอะไรกันเนี่ยนี่มันแขกของฉันนะ
โอ้เลือกไม่ถูกเลยสวยๆทั้งนั้นเลยโอ้ my god โอ้โอ้โหไม่คิดว่าออกมาข้างนอกจะมีความสุขขนาดนี้โอ้โหโอ้เพลงก็มันจังเลยโอ้โห โอ้โห โอ้โหเตะเตะเตะเข้าไปโอ้โหโอ้ชีวิตนี้มีความสุขจังเลย
โอ้ยอะไรเนี่ยทำไมฉันต้องมาทำงานอะไรอย่างนี้ด้วยเนี่ยเออ
อย่าบ่น อย่าบ่นอย่าบ่นทำงานไปแกเป็นลูกจ้างฉันเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดตีไส้แตกเลยทำงานไป
เออเออ ขอโทษครับเจ้านายอะไรเนี่ย
เร็วๆ โอ้เขาจะเข้าห้องน้ำเนี่ยช้าจังเลยเนี่ย
นี่ โอ้ขัดอยู่ครับขอโทษครับแป๊บหนึ่งนะ
ยังไม่ให้เงินเดือนเลย
แกชักเอาใหญ่ละตั้งแต่แกเทคโอเวอร์ร้าน diner เนี่ยแบบ
เอาเอาจะเอาเหรอจะหักเงินนะหักเงินนะหักเงินนะอย่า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 รู้บ้างว่าใครใหญ่อย่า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 
อ๋ออ๋ออ๋อ โอ้โห โอ้ท่านผู้ชมตั้งแต่เป็นแบบเจ้าของร้านนี่แบบโอ้เอาใหญ่เลย
อย่าบดบดบดฉันเล่นเป็นลูกน้องฉันก็เล่นมาแล้วนะตาฉันเป็นเจ้านายบ้างแกก็ต้องทำไปเลยไปทำ
ช่วยถามคนดูหน่อยว่าเหมาะกับการเป็นเจ้าของร้านไหมถามคนดูสิ
เอ๊ะ ถามคนดูก่อนว่าพี่ต่อเหมาะกับการเป็นคนขัดส้วมไหมดูเศษ เศษอุจจาระยังติดขาดอยู่เนี่ยเนี่ยดู
ไหนให้คอม
แกแกมันดีๆหน่อยดีเนี่ยเศษอึเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เด้เด้ให้เขาคอมเมนต์เหรอบอกว่าเหมาะกับการเป็นคนขัดส้วมไหมเหรอ
แกขัดส้วมยังไงเศษอึติดอยู่ขอบขอบชักโครกเนี่ยฮะฮะ
แล้วแกจะไปดมทำไมเราออกไปสินี่ขัดหน้าแกเลยขัดหน้า
มันไม่ต้องดมเดี๋ยวมันเห็นแล้วมันน่าเกลียดเห็นไหมไอ้กระพาไม่ขัดหน้าเอาขัดหน้าเอาขัดหน้าตายตายตายเลยเอาไปขัดตายตายเดี๋ยวข้าบุกส้วมเลยเดี๋ยวก่อน
นี่เอาหน้ามา ว่าโอ้ ขัดหน้าขัดหน้า โอ้ยา อยา อยา อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่เงียบๆก่อนสิมีลูกค้าอยู่เนี่ย
อะไรเนี่ย เอาลูกค้ามา
เห็น มีลูกค้ามา
ทำอะไรครับขารับอะไรครับฮะอะไร
นี่ นี่เออเห็นตัวที่มันสีน้ำเงินน้ำเงินแล้วก็แขนยาวขายาวบ้างไหมฮะ
ไม่เห็น
เออที่แบบใส่หมวกอะค่ะแล้วก็มันจะมีหนวดหน่อยๆอะเห็นไหมคะ
วันนี้ไม่เห็น
ไม่เห็นหรอคืออย่างเงี้ยค่ะเขาบอกว่าเขาจะมาซื้ออาหารแต่เนี่ยดิฉันรอไปสองสามชั่วโมงแล้วเขายังไม่กลับมาเลยค่ะ
อุ้ย นอกใจแกแล้วเชื่อฉันสิเขานอกใจแกแล้วอะ
นี่เจ้าหมีแกจะไปพูดอย่างนั้นได้ยังไงล่ะแกเสียมเขานะ
อะไร ฉันไม่ได้เสียมแล้วไม่ได้เสียมจะหน่อยบอกไว้ก่อนเลยอะไรไล่ตัวอะไรอะยาวๆใส่หมวกใส่หมวกของแกเนี่ยมันคือใครอะ
เขาคือแฟนดิฉันเองค่ะเขาบอกว่าเขาจะมาซื้ออาหารเนี่ยแล้วเขาก็หายไปชั่วโมงแล้วเนี่ย
โอ้ เห็นไหม เห็นไหมว่าเดาถูกบอกแล้วเออถามก่อนนอกใจนอกใจไว้ก่อนเลย <laughs> ตอบไว้ก่อน
นี่เขาอาจจะไปร้านอื่นก็ได้จะมานอกใจอะไรล่ะเจ้าหมีเออ
โอ้ยนี่ฉันบอกไว้ก่อนเลยเขาอาจจะไปกินข้าวที่อื่นร้านอื่นก็ได้แล้วก็มาโกหกโมเมร้านฉันเนี่ย
ไม่จริงอ่ะไม่จริงอ่ะเขาบอกว่าเขาจะมาร้านแต่ร้านเนี่ยก็มีอยู่ไม่กี่ร้านเองเนี่ยเมืองเนี่ยมันมีแค่ประมาณแค่เนี้ยเองอ่ะหรือว่า
เนี่ยจริงๆ ก็ไปผับไงไปผับเข้าใจเปล่าเนี่ยีเนี่ยอะไร
นี่เจ้าหม แกเลิกเสียมได้แล้วนี่ปล่อยให้เขาจัดการกันเองสิเออ
ฉันไม่ได้เสียม สามีเธอเขาอาจจะได้ผู้หญิงใหม่ก็ได้นะนอกใจเธอเข้าใจเปล่าฮะ ใช่
นอกใจฉันนะ
ใช่ ใช่ฉันนี่ยังหล่อนเนี่ยมันไม่มีค่าเข้าใจไหมยะอืม
นี่เจ้าหมีแกหยุดได้แล้ว
แม่ก็ไม่สวยดูดิผมก็เป็นตังเมหน้าก็กลมปากก็ใหญ่ โอ้โห อะไรเนี่ย
อย่าว่าฉันอย่างนี้
นี่เจ้าหมีฉันว่าไปเถอะก็
ผมก็มีแฟนเดียว
อย่าไปยุ่งกับเขาเลย
ไปไหน ไม่ไปไม่ยุ่งฉันไม่ยุ่งนี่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 
อ
เอ่อขอโทษนะครับพิพิซซ่านี่ขายไหมครับผมหิวแล้วครับตู้คาราโอเกะมันพังอะครับ
นี่ นี่แกจะบ้าเหรอพิซซ่ามาวางก็ต้องขายแล้วแล้วก็บอกไว้ก่อนแกจะกินอะไรแกก็หยิบแล้วก็จ่ายตังค์มารู้ไหมว่านี่คือใครรู้ไหมว่านี่ใครฮะรู้เปล่า
อ๋อ เอ่อ บ๊อบบี้ฉันว่าเราออกจากร้านนี้ดีกว่าเพื่อนเออมันน่ากลัวเกิน
เออเห็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปอะ
เห็นด้วยเลยเออฮะอะไรอะไร
เดี๋ยวแก แกแกแกซื้อยังแกซื้อข้าวยัง
เออกินกินตู้คาราโอเกะเอ้ยไม่ใช่เออเอาเอาเงินในตู้คาราโอเกะเอ้ยไม่ไม่ใช่เออกำลังจะมาซื้อครับ
เอา เอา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 แกเข้ามาร้านฉันนะฉันก็เก็บตังค์แกร้อยหนึ่งแล้วเข้าใจเปล่า
เออบ๊อบบี้เอ่อได้ได้ได้จ่ายไปเลยเพื่อนเราเรายืมก่อน
มันมันเหมือนร้านอาหารบางร้านไงเข้าใจเปล่าที่แบบ
ฮะ เออ เดี๋ยว
นี่เจ้าหมี
ว่าเข้ามาถ่ายรูปอ่ะที่แกแกไม่รู้หรอแพลตฟอร์มที่แบบว่าเข้ามาถ่ายรูปร้านอาหารแล้วก็เก็บตังค์ก่อนแล้ว
แกจะไปเก็บตังค์ลูกค้าได้ยังไงอะลูกค้ายังไม่ได้กินอะไรเลยอะแค่
เอ้า ฉัน
เพื่อน
เข้ามามาเก็บ
จะมาแพลตฟอร์ม
เพื่อนไปเถอะ
ตังค์เลยเหรอ
แพลตฟอร์มนึงบอกไว้ก่อนเลยฉันจะมาแพลตฟอร์ม
ไปเถอะ ร้านร้าน
ใช่ใช่ใช่
แพลตฟอร์ม
นี้ดุไม่รู้หมีหรือหมาไปเถอะเพื่อน
เออใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวปิดปิดประตูก่อนปิดประตูก่อน
ไปเถอะ ไปเถอะ ไปไปไปไม่อยู่แล้วไป
ไม่ไม่ไม่ ขาด
ไปไปแล้ว
บ๊อบบี้ฉันออก
ขาด
ไม่อยู่แล้ว
ไม่ได้บ๊อบบี้
ขาดทิ้งก่อน ฮะ
โอ้ โอ้เออเออโอ้คุณผู้หญิงผม
จ่ายตังมาก่อนร้อยหนึ่งจ่ายมาก่อนร้อยหนึ่ง
ครับ คุณคุณคุณผู้หญิงครับผมผมผมขอยืมร้อยหนึ่งผมมีเบาะแสครับ
คุณมีเบาะแสจริงๆเหรอ
ใช่ใช่ครับเอาจะเอาตังค์ให้หมีก่อนเลยครับเดี๋ยวผมโอนคืนให้ครับ
จ่ายมาร้อยหนึ่งค่อยออกไปได้
โอ้ครับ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 
ได้ได้ได้งั้นนี่เดี๋ยวฉันให้เลยละกันห้าร้อยแต่ว่าช่วยฉันตามหาหน่อยนะช่วยหาเบาะแสหน่อยนะฉันจะกระชากหน้ากากแฟนฉัน
อ๋อ เออผมผมผมจ่ายตังค์ไปแล้วครับคุณหมีเดี๋ยวผมบอกเบาะแสแป๊บนึงนะครับแถวนี้มีผับไปแล้วจ้าโอ้ยถอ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 ย
บอกแค่นี้นะบอแส
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ไอ้นี่ก็หลงเชื่อว่ามีผับแค่นี้เองเหรอเบาะแสง่ายขนาดนี้ฉันทำธุรกิจเบาะแสดีกว่าไหมเนี่ย
A few moments later.
เจ้าหมีพาเขาไปผับเถอะเนี่ยอยู่ข้างหน้าแล้วเนี่ยอ่าตามมาตามมา
เด็กเป็นเล็กหัดเข้าผับเดี๋ยวตีตายเลยเด้อ
ฉันโตแล้วย่า
<laughs>
โตเท่าไหร่เนี่ยฮะอายุเท่าไหร่อะฮะโตเนี่ย
เออเฮ้ยนี่ไง
ฉันอายุเป็นร้อยปี
เจ้าหมี
อายุร้อยปีไม่ควรเข้าผับว่าเข้าวัด ไม่ได้เข้าวัดไปทำบุญนะเข้าวัดไปจองเมรุเผา
ร้อยปี นี่ไปว่าเขาได้ยังไงล่ะเจ้าหมีเออ
ไหนนี่เหรอผับเอ้าแล้วนั่นอะไรอ่ะ
เออ
เออเดี๋ยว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 อ่า
เอ๊ะ
อะไร
จะไปใครเนี่ยอ่ะไปใครไปใครเนี่ยไปใครฮะไปใคร
เป็นลูกค้า
อ้าวฉันก็เป็นลูกค้าไงถามได้ฮะเดี๋ยว
ลูกค้าอะไรวันนี้ ไม่ได้
เออ
ดูดิฉัน
ไม่ได้วันนี้
จะบ้าเหรอ
แต่ใช่ไหมล่ะแกฟังฉันก่อนนั่นคือเจ้าหมีบ้านหลังริมนั่นใช่ไหมน่ะ
เออฮะ เออว่าไง
ใช่ฉันเจ้าหมี
ที่เขาพูดกันว่า
อย่าบอก
บ้านหลังริม
ดังๆอ่ะ
อย่าบอกนะว่า
เออสวัสดีครับคุณลูกค้า
งั้น งั้นงั้นเข้าเถอะ
อ่าวี ไอ พี นะบอกไว้ก่อน
เออเออเออแต่ว่าก็ก็ก็วันนี้มันมันมันเป็นปาร์ตี้อะไรนะ
เออปาร์ตี้รวม
ทำไม เดี๋ยวจะ
รวมมิตรพันธมิตร
เออปา
ทำไม
นะวันเนี้ย
จะ
เออเออ
อ่าฮะ
ทำไมเข้าไป
วันวันวัน
เออเออ
ไม่ได้เหรอ วี ไอ พี
ไม่
เออ
เนี่ย
เออวันนี้ห้ามวันนี้ห้ามครับพันธมิตรของเราเช่าร้านนี้ไว้ทั้งหมดแล้วเออที่จะเข้าได้ก็จะมีแค่หัวกล้องหัวลำโพงแล้วก็หัวทีวีเท่านั้นเออ
เนี่ย
เฮ้ยเจ้า
คนอื่นห้าม
แล้วก็หัว
หมี
เข้า
หมี
ใช่เออเออ
นี่ แล้วเจ้าตัวนี้จะเข้ายังไงอ่ะมันไม่ได้เป็นเจ้าหัวกล้องหัวทีวีหัวอะไรเลยอ่ะเออ
อะไร เอางี้ นี่พวกแกพวกแกจะให้จะให้ฉันเป็นหัวกล้องหัวทีวีหัวลูกชิ้นเลยพวกนี้ใช่ไหมเดี๋ยวฉันมาแป๊บหนึ่ง
ครับครับครับพี่หมีครับ เออ เออเออเออได้ครับเออแต่ว่าเออเออเจ้าเจ้าเจ้าแคมเมล่าหนึ่งเออลืมไปหรือเปล่าว่าตอนนี้เราขาดตำแหน่งอะไรสักอย่างนะเธอจำได้ไหม
เออตำตำแหน่งอะไรอะสับปะเลออะไร
เออไม่ใช่โอ้โห
เอาไม่ใช่เอาโทษโทษโทษ
สับสับปะเลอสับปะเลอแล้วนี่
โทษลืมลืมโทษโทษลืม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 เฉย
ไปเลย
เจ้าหมีมานี่ก่อนเจ้าหมีเจ้า
ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง
Mommy Long Legs อ่ะมันไม่ได้เป็นทีวีใช่ไหมะงั้นเราไปทำให้มันเป็นทีวีมะ โอ้โหทีวีนี้เหมาะกับเธอมากๆเลย Mommy Long Legs ดูสินี่สวยมากๆเลยเจ้าหมีมาดูนี่สิ
ไหน
เนี่ยเหมาะมะเหมาะมะ
ไม่เห็นสวยเลยเป็นทีวีรุ่นเก่า
เอาแล้วต้องทำไงอ่ะเออ
นี่เดี๋ยวฉันทำอะไรให้ดูทีวีของแกเนี่ย นี่แน่
เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปตีมันทำไมเรา
นี่แน่ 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 นี่ตบนี่แน่ตบเป็นไงเปลี่ยนสีเลยสวยขึ้นเปล่าเป็นไงล่ะ
โอ๊ยเอา เอาเอา หุย สวยขึ้นเยอะเลยอ่ะ
ใช่
นี่นี่นี่
ทีวีอย่างแกต้องตบเข้าใจเปล่าเพราะตบทีวีอะเคยเป็นเปล่าสมัยก่อนตอนเด็กๆอะตอนเด็กๆอะฉันดูทีวีแล้วทีวีไม่ชัดอะพ่อแม่ฉันอะตบทีวีปั๊บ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 ดูได้เลย
นี่ กลายเป็นอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่กลายเป็นงี้เลยไหมสวยเลยเห็นป่ะทีวีสีเลยอะไร
นี่นี่นี่เจ้าหวี จ่ายตังค์เขาก่อนอะนู่นอะ
เป็นไงครับทีวีดีหรือเปล่าครับคุณหมี
เท่าไหร่อะลุง
อ่ามันก็มีหลายราคานะแต่ว่าราคามิตรภาพเพื่อนกันละกันนะเพราะว่าคุณหมีเป็นคนดังในเมืองนะหนึ่งพันบาทละกันคุณหมีราคามือหนึ่ง
หนึ่งพันเหรอลุงผมไม่มีข้าวกินอ่ะผมต้องมานั่งข้างถนนเลยไม่มีตังค์อ่ะ
ใช่
โอ้ย
ลุงสงสารผมได้ไหมแค่ห้าสิบบาทได้ไหมอ่ะดูดิ
โอ้ยทีวีในสต็อกนี่ก็ยี่สิบกว่าปีแล้วนานๆจะมีคนมาซื้อทีงั้นขอยี่สิบบาทละกันนะหมีน่ารักนะหมีนะคุณหมีครับ
ไม่ได้ เออคุณลุงใจดีจังเลยเดี๋ยวผมจะมาอุดหนุนคุณลุงเยอะๆ
ปาปาปาเจ้าหมีเร็ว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  เออนี่เนียนไหมล่ะเนียนไหมล่ะเข้าไปเลยนี่เจ้าหมีพาเข้าไปเร็ว
เข้าไปเลยเร็วเข้าไปเลยเร็ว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 
เข้าไปเลยเข้าไปเลย นี่นี่นี่
เอาหยุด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 
เออเดี๋ยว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 
อะไรอีกล่ะ
เออ
เออเจ้าเจ้าคาเมล่าหนึ่งนายอืมหุ่นมันคุ้นๆไหมนายว่า
เออ
มันมันก็คุณน่ะ
ไม่คุ้นไม่คุ้นไม่คุ้นนี่เพื่อนใหม่ฉันเอง
อ๋อแล้วแล้วแล้วลองเล็กเมื่อกี้หายไปไหนแล้วอ่ะ
อ๋อเพื่อนเพื่อนหมีเหรอเพื่อนหมีเหรอเขาพันธมิตรเราอ่ะก็เชิญครับเชิญครับอ่าด้านในได้เลยด้านในได้เลย
ใช่ใช่ใช่ฉันฉันฉันไปได้ใช่ไหมฉันไปได้นะ
อ่าด้านใน เออ
วี ไอพี
อ่าชิดในเลยชิดในเลยอ่าชิดในเลยไปเลยไป
อ่ะ อ่ะ
ฉันน่ะฉันไป
ไปไป
อ่ะอ่ะ
ด้วยเข้าไปด้วย
ขอบัตรประชาชนมีไหมหมีหมีมีบัตรประชาชน
อ่าได้
อ่ะแกจะบ้าแล้วฉันเป็นสัตว์เลี้ยงฉันจะมีบัตรประชาชนได้ยังไงจะให้ฉันอาละวาดในผับไหมฮะ
ไหม เออเออเออ
ฮะ
อ่าโอเคอ่าโอเคไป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 เอาไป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 อ่า
เออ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 โอเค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 
ฮะ
โอเค
เชิญเชิญอ่า
เอาไหม
โอ้ยโอ้ยโอ้
เชิญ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 
ฮะ
ยโอ้ย
เชิญเชิญเชิญ
โอ้ย
อย่านะอย่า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 
เดี๋ยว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 เขาเข้าไปเขาไม่ให้อาวุธเข้าไปนะเข้าไป
ออนวิกนะหมีหมีวิกรู้จักเปล่าหมีวิกเนี่ย
เข้าไป
การ์ตูนนี่เลยนี่
เอา
ฉันบอกแล้วไงว่าอย่าพกปืนมา
อะไร พกปืนเนี่ยพกปืนมาด้วยเหรอเฮ้ยพกปืนมาด้วยเหรอเนี่ยแหมว่าแค่นี้ก็พกปืนมาด้วย
เอ้ยเจ้าหมีนั่นใช่หรือเปล่าน่ะเนี่ยกำลังเต้นอยู่เลยอ่ะนั่นน่ะหรือว่านั่นจะเป็นแฟนของ Mommy Long Legs หรือเปล่าเออ
นี่นี่นี่ดูแฟนแกสิแฟนแกออกสเต็ปอย่างเทพเลยอ่ะโหพี่แฟนเป็นแดนเซอร์ด้วยเหรอเนี่ยฮะนี่นี่ดูสิดูสิโอ้โหดูเนี่ย
ฮะ
เนี่ยวงแบบบอยแบนด์เลยนะเนี่ยดูดิสเต็ปโชว์สาวอย่างเงี้ยเห็นไหมเนี่ยดูดิดูดูด
นี่เจ้าหมี
โอู้
ให้เขาไปเคลียร์มะ
ย
พวกเราอย่าไปยุ่งเลย
ฮะ ไม่ต้องเคลียร์แล้วงานเนี้ยอาวุธอย่างเดียวแล้ว
ปล่อยให้ เดี๋ยว
ฉันมีแผนฉันมีแผนฉันมีแผนของฉัน
ไม่ฟัง แผนแกก็เรื่องของแกสิ ไปไม่เป็นเลยเป็นไงล่ะ
สวัสดีเธอสวัสดี
เออเออเออจุ๊ยเออเออสสวัสดีครับสุดสวยฮัฟฟู
เออ เธอเธอมาเต้นด้วยกันไหมพอดีฉันเพิ่งมาครั้งแรกอ่ะฉันน่ะยังเต้นไม่เป็นเลย
เต้นไม่เป็นอะไรแฟนแกเต้นออกจะเทพขนาดนั้น
เออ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 อะไรนะครับเออเดี๋ยวแล้ว
อะไร
หัวเป็นหมีเข้ามาได้ไงเนี่ยมันเป็นที่ของพันธมิตรไม่ใช่เหรอฮะ
เอาปะล่ะฮะเอาไหมอ่ะเอาไหมเอาไหมฮะ
เออเออเออ ไม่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 ครับโอ้โหโจ้ตึมตึมโจ้ตึมตึม
ฮะสงสัยอะไรเปล่าฮะ
เอาไม่ไม่เอาครับไม่เอาโอ้โหนี่นี่
นี่เจ้าหมีฉันบอกแล้วไงว่าอย่าเอาอาวุธเข้ามา
สวัสดีสุดสวยโอ้โหนี่น่ารักมากเลยนะครับ
โอ้
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แม้เสียงคุณจะแหลมไปหน่อยแต่ก็โอ้พอฟังได้ครับโอเคครับมาเต้นกันดีกว่านะครับ
มาเต้นกันดีกว่าเต้นกันดีกว่าเอ๊ะเอ๊ะ
อืม แต่ว่า ว่า อืมโอ้คุณนี่สวยกว่าแบบว่าภรรยาผมคือเขาเสียชีวิตไปได้ประมาณหนึ่งปีแล้วอะครับ เออ
ไอ้ยาเสียชีวิตด้วยเหรอเจ้าต่อตอปิโด
แล้วก็วันวันนี้เป็นวันครบรอบของแฟนผมที่เขาเสียชีวิตไปแล้วหนึ่งปีผมก็เลยมาจัดเลี้ยง
เดี๋ยวนะ
โอ้
ฉลองเพื่อให้ดวงวิญญาณของเขามีความสุขนะครับ
ฉันว่า แฟนมันไม่ได้เสียชีวิตหรอก
จริงเหรอคะจริงเหรอคะ
มันมีคนหนึ่งที่เสียชีวิตมากกว่า
อ่า
อืมโอ้มาคุณ
นั่นน่ะสิฉันว่ามีเรื่องแน่นอนเลย
ให้คุณถอดหน้ากากเต้นกับผมได้ไหมครับสุดสวยอาฟ
โอ้
มีคนู
ยถอดหน้ากากเต้นเหรอยินดีเลยค่ะยินดีเลยค่ะฉันก็อยากจะเห็นหน้าสุดหล่อของคุณอยู่พอดีเลยค่ะ
อ๋อได้ครับงั้นเดี๋ยวเรามาถอดหน้ากากพร้อมกันนะครับคุณผู้
เออเดี๋ยว
ถ่ายรูปไว้เตรียมถ่ายรูปไว้เจ้า
หญิง
ถ่ายรูปไว้
หมี
เฮ้อเอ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 อ
หายแล้ว
ถ่ายเร็วเจ้าหมีถ่ายรูปไว้ถ่ายรูปไว้
นั่นไง ถ่ายถ่ายรูป
ถ่ายไว้
นี่แน่เอาไปลงนี่เอาไปลงสเก็ตข่าวนี่แน่
สวัสดี ที่รักจ๋
เอ
นี่แน่
ามาทำอะไรที่นี่เนี่ย
อ พอดีว่า ข้างในมันมีกับข้าวขายอะจ๊ะที่นี่มันเป็นตลาดนัดตลาดมืดอะจ๊ะที่รัก
ตลาดนัดบ้าอะไรล่ะนี่มันผับ
ตลาดมืดมืดมากเลยเดี๋ยวไฟสลัวสลัวเนี่ยมีผู้หญิงเต้นหมดเลยตายอย่าอยู่
เออใช่จ้ะที่ ว้าย
นั่นไงตลาด
เลย
ว้ายช่วยด้วยช่วยด้วย
มืด เป็นไง
นั่นไ
ว้าย
ล่ะ
ง
ตลาดมืดเป็นไงล่ะเว็บ dark เนี่ย
โอ้โหถ่ายไว้ถ่ายไว้ถ่ายไว้
เฮ้ยช่วยด้วย
ถ่ายไว้ถ่ายไว้นี่เลยนี่ไง
เฮ้ยกับข้าวร้านนั้นมันอร่อยนี่นาก็
ไม้ฉันตกซะดีๆมา
ถ่ายไว้ถ่าย
ฉันแค่มาซื้อ
แล้วฉันจะถอนหนวด
ไว้
กับข้าวเฮ้
ให้หมดเลย
ยกับข้าวมันอร่อย
ถ่ายไว้ถ่ายไว้นี่แน่ ถ่ายไว้ถ่ายไว้นี่แน่
ก็แค่กับข้าวถุงเดียวเองนี่นาพวกเธอก็ใจเย็นๆก่อนสิเฮ้ย เฮ้ยกลับบ้านแล้ว
โดนฉันแน่
กำลังสนุกเลย เออจะถึงบ้านแล้วที่รักใจเย็นๆก่อน
จะหนีไปไหน จะหนีไปไหน
กลับไปคุยกันในบ้าน
ไม้ฉันจับซะดีๆยอมฉันเดี๋ยวนี้
โอ้ยโอ้
ถ่ายไว้
ยโอ้ย จุกจุก
นี่แน่
ถึงบ้านแล้วถึงบ้านแล้ว
ว้าพวกแกไม่รอฉันเลยอะอะไรเนี่ยโอ้ยเหนื่อยก็เหนื่อยโอ้ยไปละ
มานี่เลยมานี่เลยที่เก่าเวลาเดิมเนี่ยที่เก่าเวลาเดิมเนี่ยนี่แน่
เอ้ยช่วยผมด้วยไปแล้ว ก็กับข้าวมันอร่อย
แก อย่าอยู่เลยนี่แน่
กับข้าวมันอร่อยอ่ะ
เฮ้ยสอนกี่ทีสอนไม่เข็ดไม่จำนี่ว่าอย่าหนีเที่ยวอย่าหนีเที่ยวนะเฮ้ยนี่แน่เฮ้ย
โอ้ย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 
จะจะหนีเที่ยวอีกไหมห้ามหนีเที่ยวนะไม่เข็ด
ถ่ายรูป
โอ้เดี๋ยวใครถ่ายรูปอยู่ข้างนอกเนี่ยโอ้ย
นี่แน่ไม่เข็ด เฮ้ยตายไปเลยไม่เป็นไรเฮ้ยตายไปนี่แน่
ถ่ายรูป นี่ มีรู้โลกรู้